ใช่ปลอดภัยและคุณภาพผักเราดีด้วย เราดูแลเราเอาใจใส่เรา คือผักของเราพอไปถึงมือผู้บริโภคแล้วส่วนมากที่จะตอบเป็นคำเดียวคือว่าผักของเราเก็บไว้ได้หลายวันสวัสดีครับผมวิรัต เม่นสุวรรณครับเกษตรกร ทำสวนผักกาดหอมอยู่ที่จังหวัดปทุมธานีอำเภอสามโคกครับเป็นแปลงใหญ่บางเตยครับ ผม ปลูกผักกาดหอม เป็นหลักนะครับที่นี่เป็นหลัก 90% และอีก 10% ก็ผมจะเป็นพวกคะน้ากวางตุ้งแล้วก็ตั้งโอ พื้นที่ประมาณของผมก็โดยรวมก็ประมาณ19ไร่ พอต้นกล้า15วันลงถาดใน15วันพอ15วันเสร็จแล้วเราก็เตรียมดินเลยก่อนเราลดน้ำให้ดินมันมีความชื้นก่อนผมเตรียมดินแล้วผมก็เอาขึ้นเสร็จแล้วเดี๋ยวก็เอาฟางลงแล้วก็หว่าน พอหว่านเสร็จปุ๊บแล้วก็สับน้ำเลยปึ้มแล้วพรุ่งนี้เช้าเราก็ดำได้เลยเราก็ดูจัดว่ารูปแบบเราจะเอาแค่ไหนกว้างยาวแค่ไหนเราก็ดูเอา ตามความเหมาะสมกับฤดูกาลถ้าหน้าหนาวเราก็ดำให้ห่างหน้าร้อนเราก็ดำให้ถี่ ผมมาหมักขี้งัว เป็นไอ้ปุ๋ยคอกหมักเองใช้พอดอหมัก ครับผม JP ทุกคนครับ ครับผมครับส่วนสุดแท้แต่ว่าใครจะทำกี่พืช ผมเริ่มดูอ้าวดีนี่ คือว่าผลผลิตเราไม่หายผลผลิตเราจะคงที่ก็คือว่าสมมุติเราจะนับได้เลยนะปริมาณว่าสมมุติว่าร่องเนี้ย40 วา 40 วานี่ประมาณ40 ถาด ถ้า40 ถาดก็ถาดละ200 ต้น เราจะเช็คได้เลยว่าเราใช้ประมาณเมล็ดพันธุ์หรือต้นกล้าประมาณกี่ต้น แต่ดีไปอย่าง หว่านในโรงเรือนไม่ต้องฉีดยาสักเที่ยวเลย แต่ผมก็เลยมาเปลี่ยนมาเป็นแบบนี้นี่ เนี่ยผมก็เริ่มเพาะเนี่ยอีก2 วันผมก็เริ่มเพาะพอตรงนู้นหมดปุ๊บผมก็เพาะต่ออันนู้นตั้งโออันนี้ตั้งโอนี่ตั้งโอ คือเราต้องวางแผนเพื่อจะได้มีผักเข้าตลาดตลอด เพราะเรามีลูกค้าแล้วเนี่ยถามว่าลดต้นทุนไหม ต้นทุนอาจจะไม่ได้แตกต่างกันสักเท่าไหร่แต่ผลผลิตเนี่ยได้ดีครับผลผลิตได้ดีกว่าผักที่เรา เมล็ดที่เราหว่าน เพราะว่าเมล็ดที่เราหว่านบางทีหน้าร้อนฤดูกาลหน้าร้อนตอนนี้ ทรงพุ่มหรือของเขาอ่ะมันเล็กพอเจอความร้อนมันกดแต่อันนี้ของเขาถ้าเรากางสแลมอย่างนี้นะ กอยังคงที่เหมือนเดิมน้ำหนักเรายังได้เหมือนเดิม ก็ที่เข้ามาทางแผงผักร่วมใจก็เป็นทางหน่วยงานทางเกษตรจังหวัดเกษตรอำเภอแล้วก็ทางด้านตลาดไทย ที่ได้เข้าไปสู่ระบบเกษตรกรโดยตรงที่ได้มีใบ GMP ได้มาที่เข้ามาตลาดนี้มาถึงจุดนี้คือจะเป็นจุดของ GMP ทั้งนั้น เป็นผักร่วมใจผักปลอดภัยครับ
สวัสดีครับ โครงการผักร่วมใจนะครับ ก็เป็นโครงการที่ทางตลาดไทของเราเนี่ยได้เริ่มต้นมาตั้งแต่ปี 61 นะครับ หลักๆของเราก็คือเราต้องการที่จะส่งเสริมให้เกษตรกรเนี่ยมีเรื่องของการมีพื้นที่จำหน่ายสินค้าเกษตรปลอดภัยนะครับ ดังนั้นเนี่ยในแต่ละวันก็จะมีสินค้าเกษตรจากเกษตรกรเนี่ยหลากหลายจังหวัดนะครับ ในพื้นที่ตรงนี้นะครับมีทั้งผักจากปทุมธานีนะครับ ผักจากนนทบุรีนะครับฉะเชิงเทราแล้วก็รวมไปถึงจังหวัดอื่น ๆ ที่เข้ามานะครับ กลุ่มที่เราเข้าไปเชื่อมโยงก็จะเป็นกลุ่มของผักแปลงใหญ่ตำบลบางเตยนะครับ ซึ่งเราเริ่มต้นโครงการมาตั้งแต่ปี 61 ร่วมกัน ปัจจุบันสินค้าของเกษตรกรกลุ่มนี้ ก็มีสินค้ามากกว่า 760 ตันที่เข้าสู่ตลาดไทนะครับ ดังนั้นในพื้นที่ตรงนี้เกษตรกรทุกท่านที่ทำสินค้าปลอดภัย ก็สามารถที่จะนำสินค้าปลอดภัยของท่านมาจำหน่ายได้ที่ลานผักร่วมใจนะครับ เราเป็นแหล่งรวมสินค้าเกษตรปลอดภัย ไม่ว่าจะเป็นพืชผักนะครับ ทั้งมาตรฐาน GAP Organic Thailand หรือว่าจะเป็น PGS นะครับ รวมไปถึงเป็นแหล่งรวมผู้ซื้อที่มีผู้ซื้อจากหลาย ๆ สถาบันหลาย ๆ กลุ่มนะครับ ไม่ว่าจะเป็นร้านอาหารนะครับ โรงพยาบาล หรือว่าจะเป็นผู้ประกอบการส่งออก แล้วก็ในส่วนของตลาดต่างๆ ในกรุงเทพและปริมณฑลนะครับ เพราะฉะนั้นเกษตรกรที่มาที่นี่ก็จะได้มีโอกาสที่จะได้มีช่องทางการเชื่อมโยงสินค้าที่มากยิ่งขึ้นนะครับ ท่านทำสินค้าเกษตรปลอดภัยแล้ว มีคนที่ต้องการสินค้าเกษตรปลอดภัยเหมือนกัน เรามาเจอกันแล้วก็มาช่วยกันพัฒนาคุณภาพ ตลาดไทจะช่วยดูแลในเรื่องของพื้นที่จำหน่ายโดยเฉพาะนะครับ แล้วก็จะดูแลเรื่องของการตรวจสอบย้อนกลับ การทำสติ๊กเกอร์ QR code รวมไปถึงในเรื่องของการที่จะเชื่อมโยงผู้ซื้อให้เกษตรกรนะครับ ดังนั้นเกษตรกรที่เข้ามาที่นี่ก็จะมีโอกาสที่จะได้ ขายสินค้าเกษตรที่ท่านดูแลเป็นอย่างดีทำสินค้าเกษตรปลอดภัยผ่านโครงการผักร่วมใจ และรถหมุนเวียนเปิดท้าย GAP ของตลาดไทครับ